มาแล้วครับสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ใครตามหา มิตซูบิชิมิราจ หนึ่งจุดสอง GLX คันนี้ปี สิบสาม ครับ รถบ้านแท้ๆเดิมๆไม่เคยติดแก๊สครับ ราคาเปิดเงินสดพูดคุยกันได้ครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท จัดไฟแนนซ์จัดได้เต็มที่เลยนะครับผมใครสนใจคันนี้มีบริการส่งถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ สนใจมาพูดคุยกันครับ จองส่วนหนึ่งจ่ายหน้าบ้านส่วนหนึ่ง เมื่อวานนี้ก็จัดส่งไปหนึ่งลำครับเพื่อนๆ ขายดีมากๆครับ เพราะที่นี่เน้นในเรื่องของราคา และการเลือกรถที่ดีมาให้ผู้ซื้อครับ รถจอดอยู่สมุทรปราการครับ ต่างจังหวัดไม่ได้เป็นอุปสรรคอย่างไรนะครับ ที่นี่วิดีโอคอลได้ส่งคลิปได้ นัดหมายส่งได้ครับ สวยๆ งามๆครับ ซื้อสดจบได้คุยราคากันได้ครับ ลดได้ลดให้ครับ เฮียเข้าใจดี ใครสนใจมิราจคันนี้สายประหยัด ขับคล่องตัวเก็บสัมภาระได้เยอะ ต้องคันนี้นะครับ ห้ามพลาดครับ สนใจ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ